เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ในเรื่องของความหวานเนี่ยมีเพิ่มขึ้นทุกวันในตอนนี้ค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีแฟนๆค่ะ FC ขาหื่นต่างเชียร์หนักมากนะคะเพราะว่าก็เป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขาทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ในตอนนี้แต่เพียงแค่ว่ายังไม่ได้ใช้สถานะคำว่าแฟนก็เท่านั้นซึ่งคุณผู้ชมคะถึงแม้นะคะหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนเองยังไม่ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ไปใช้คำว่าแฟนแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าในเรื่องของความหวานเนี่ยโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่หวานเอามากๆแล้วก็คลั่งรักเป็นที่สุดในตอนนี้เลยแหละค่ะเพราะว่านะคะสาวเปียโนแล้วก็หนุ่มนิกกี้มักจะมีการออกมาไลฟ์สดนะคะพูดคุยกันแล้วก็ทักทายนะคะ FC แฟนคลับ FC ขาหื่นอยู่เป็นประจำณตอนนี้อย่างล่าสุดนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตที่โอ้โหน่ารักเอามากๆทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยถึงขั้นฟินหนักมากจริงๆเพราะว่านะคะทางด้านสาวเปียโนเองเนี่ยก็ได้ถามหนุ่มนิกกี้แหละคุณผู้ชมคะว่าทำอะไรอยู่นะคะซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็บอกนะคะรายงานสาวเปียโนในทันทีคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือทำหน้าอยู่นะคะสาวเปียโนของเรานะคะก็ได้เล่าต่อว่าช่วงนี้เนี่ยทางด้านพี่นิกกี้นะคะแลดูเหมือนคล้ำๆก็เลยไปทำหน้าหน่อยนะคะดูแลตัวเองบ้างคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าช็อตดังกล่าวนี้โอ้โหเมื่อ FC แฟนคลับเห็นแล้วต่างกรี๊ดกราดกันหนักมากเพราะวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่น่ารักเอามากๆจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักนี้ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนกันค่ะ
Hi
ทำหน้าอยู่ทำหน้าอยู่
อันนี้คือมาร์กหน้าอยู่หรือเปล่า
ใช่ทำหน้าอยู่
<laughs> มันขยับปากไม่ค่อยได้ปะ
ใช่
เพราะพี่นิกกี้บอกว่าพี่นิกกี้คล้ำขึ้นเลยจะต้องไปเข้าคลินิกแล้ว
ใช่โดนแดดเยอะเกินห้าหกวันนะ
จริงสงสารมากเพราะพี่นิกกี้บอกอยู่บนเขา
แล้วหนูออกไปกับพ่อกี่โมง
เดี๋ยวออกแล้วครับเนี่ยสี่สี่โมงครึ่งไปเลยเนี่ยต้องออกสี่โมงครึ่งเดี๋ยวต้องไปแล้วแหละ
อ๋อ โอเคจ้า
โอเค บ๊ายบายนะพี่นิกกี้
ได้ครับ FC บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
แม้คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าช็อตดังกล่าวนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะคะหวานเอามากๆมีการนะคะรายงานกันอยู่ตลอดคุณผู้ชมว่าทำอะไรอยู่นะคะหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC ขาหื่นต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนกันอย่างเยอะแยะมากมายบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าคุยกันเพราะเชียร์วันนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะ เล่นหวานซะแล้ว พูดเพราะ เอฟ ซี ชอบน่ารักมาก ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แฟนๆเนี่ยก็ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งบอกอีกนะคะว่าน่ารัก วันนี้พูดรื่นหูดีแหละ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ คุณผู้ชมคะแฟนๆเองเนี่ยต่างพากันเข้ามาแซวเยอะแยะมากมายจริงๆ สำหรับช็อตความน่ารักนะคะ ที่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราได้มีการรายงานสาวเปียโนอาคา